ถ้าใครที่ชอบขนมไทยนะต้องมากิน แล้วใครที่ไม่เคยกินขนมไทยนะก็ยิ่งต้องมาลอง
ไม่ โอ้
คาเฟ่ขนมไทยร่วมสมัย
ขนม อ่า
คงรสชาติความเป็นไทยทำสดใหม่ทุกวัน
มันส์คือแป้ง
จันทร์โอชาครับพามาทานของอร่อยทุกวันจันทร์วันนี้ร้านหอมรัญจวน คาเฟ่ขนมไทยร่วมสมัยคงรสชาติความเป็นไทยทำสดใหม่ทุกวันโอ้ยอะไรช่วยกูทำมาหากินบ้างวันวันกันโอ้ย
กำลังลำจวนอยู่
ทำไมกูต้องอยู่กับคนพวกนี้ อ่ะครับเดี๋ยวไปดูความอร่อย ของวันนี้กัน
ความร่วมสมัยเนี่ยก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นความหวานน้อยอร่อยมากอ่า
อืมอ่า
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนที่รักษาสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยก็กินได้
ซึ่งความพิเศษของที่นี่ก็คือกลิ่นของควันเทียนนะครับได้มาจากคุณครูที่เขาสอนอยู่ในโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงนะฮะ
อืม
หากินที่ไหนไม่ได้
ใช่หากินยากมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มเมนูแรกกันเลยมาที่เมนูแรกนะครับขนมเหนียวก็จะมีน้ำเชื่อมมาให้ราดด้วยนะ
อืม ขนมเหนียว
เออ
จ๊ะ
ราดก่อนนะจ๊ะก่อนที่เราจะกินทุกคนอู้
อ่า
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย
อืม
อ่
เฮ้ยอร่อยนะอ
อืม
า
ร่อยนะกำลังดีกลมกล่อมแล้วมันก็ทำให้แบบมันเข้ากับมะพร้าวอ่ะหนูว่าติดปาก
ที่มันโดดเด่นอ่ะ
อืม
ก็คือตัวเนื้อมันนิ่มแล้วก็หอมควันเทียนแล้วก็มันมีเหมือนข้าวพองอ่ะที่ให้มาเคี้ยวหวานทางนุ่มทางกรอบทาง
นี่ไง
อืม
มันมีความชัดเจนใน texture ของแต่ละส่วนผสมอยู่แล้วที่มารวมกันอยู่ในคำนี้นี่เอาอิ่มเลยใช่ไหมไม่ลองเมนูอื่นอะไรเลยใช่ไหมคือ
ยังหิว
คือจะกินเมนูนี้เมนูเดียว
ก็มา
เฮ้ยพี่มัน
ใช่ไหม ผมไปร้านอื่นไม่เคยเจอผมพูดอย่างนี้ผมเจอร้านนี้ร้านแรก
อืม
เพราะว่านี้มันก็เป็นพวกขนมชาววังที่มันไม่ได้มีตามท้องตลาดทั่วไป
อืม อ๋อ
อ่ะงั้นไปจานต่อไปอ่ะ
จานต่อไปจ้าถั่วแปบอันนี้นี่ถั่วแปบเหรอพี่
สีน่ากินมากเลยอ่ะอ่ะลองชิมเลยดีกว่าอ่ะมามา
ใช่ เออ คือตัดแล้วจิ้ม
ก็เหรอ
เออแล้วกิน
อ่ะลองดูนะครับ
อ่าโชว์โชว์
สีเขียว
หอม
มันมีความหอมแหละของตัวเนื้อแป้งมีมะพร้าวข้างในให้เคี้ยวเราว่างานแหละที่ทำให้รสชาติมันพิเศษกว่าที่เราเคยกินที่อื่นมา
คือขนมพวกเนี้ยมันมันเหมาะกับไปกินกับพวกชาชาร้อนอะไรอย่างเงี้ย
afternoon tea อะไรอย่างเงี้ยเห
อื
เออพวก
รอ
ม
ขนมที่แบบความหวานมันมันแบบไม่มากอะไรเงี้ยกินกับเหมาะเหมาะกับเป็นพวกอาหารว่างอะ
อ่า
อืม
ต่อไปเป็นขนมส่วนตัวแล้วกันไปเมนูต่อไปหน่อย
ขนมชั้น
ขนมชั้น
เออใช่
<laughs> อุ้ยน่ารักมาก
มาแล้วฮะ โอ้โห
เหมือนขนมไอเนี่ยที่มัน เขาเรียกขนมอะไรอ่ะที่มัน
ไม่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 ต้องพูด
เหมือนวุ้น
นี่ขนมฉันรักเธอฉันให้เธอ
อ๋อเหมือนวุ้นเอ
เออ
ก่อนนะฉันเกลียดเธอ
อ
เออฉันเบื่อเธอเหลือเกิน
<laughs> เออ
โอเค
คนละสีคนละสี
อ่าโอเค อ่าคนละสีไป
อืม
คือพี่ว่าความหนึบกำลังพอดี แต่ที่พิเศษคือความหอม
หนูชอบมาก
ที่ที่รู้สึกแตกต่างนะ
หนู
กับขนมชั้นที่เคยกินมา
ไอจานแรกเมื่อกี้มันได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นควันเทียน แต่อันเนี้ยมันได้รสชาติอะที่สำคัญคือแบบหวานน้อย
อืมอันเนี้ย
อร่อยมาก
อืม
หน้าใบเฟิร์นเริ่มลอยมาแล้ว
อันนี้ใบหนาด
ไม่ได้ไม่ได้
ใบหนาดใบหนาดเอาไปเมนูต่อไปแล้วกันอ่ะเป็น
ค่ะ มา
โอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวง
หมูนี้อะไรอะคะพี่
ก็คือขนมต้มแล้วก็ขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ที่เราคุ้นชินอ่ะมันจะอยู่ในใบตอง
อ่า อ่
ใบตอง
ห่อสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแต่ที่เนี่ยเขาเอามาประยุกต์ทำให้ร่วมสมัยขึ้น
า อ่าฮะ อือฮึ
แต่ไส้ในอ่ะมันก็คือการเอามะพร้าวมาผัดแล้วก็อบควันเทียนอีกที
อันนี้มีวิธีการกินนะครับครับ
หยุมหัวค่ะหยิบถ้วยขึ้นมา
เอาแล้วก็อย่างนี้เลย
อ่าแล้วหยุหยุมหัวใช้มือเนี่ยหยุมหัว
หยุมหัวหยุมหัว
อ่ะหยุมหัวแล้วก็บีบก้นถ้วยนิดนึงแล้วดึงขึ้น
ดึง
ทำอย่างนี้นะครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
อย่างเงี้ยเห
แล้วก็
อ
รอคะ
ดึงขึ้นมา
ฉันหยุม
อ่า วิธีกินไม่ธรรมดาอ่ะมาสามสอง
อืม
อร่อยมาก
ความต่างเลยคือไส้ไส้อะรู้สึกว่ามีความหวานที่พอดี สิ่งที่มาช่วยให้มันกลมกล่อมขึ้นไอตัวกะทิที่ล้อมรอบอ่ะพอเข้าไปเอ่อผสมกันในคำเดียวกับไส้แล้วกลมกล่อม
แล้วควันเทียนก็ยังชัดอยู่
ขนมที่นี่เขา concept ก็คือน่าจะทานง่ายกินภายในคำเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืมขนมต้มนี่ไม่เคยกินแฮะ
อ่าจ้า เคยเป็นนักมวย
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย
นั่นมันไหนขนม
ในขนมต้ม
อ๋อโอเคโทษโทษโทษจริงๆก็คือตัวเดียวกับขนมใส่ไส้แหละเพียงแต่เอาไปคลุก
ต้ม เอาไปคลุกเอาคลุกกับมะพร้าว
มะพร้าวอ่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
กินเพลินเลยอ่ะ
อืม มันอร่อยจังเลยอ่ะอธิบายไม่ได้จริงๆ
แต่
มันต้องมากินเอง
จริง
มันอร่อยมากเมนูสุดท้ายของซีรีส์อบควันเทียน
นี้นะจ๊ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือ
อ่า
ช่อผกากรอง
ชื่อก็ดูเป็นอีกหนึ่งชนชั้นของขนมนะ
<laughs> ใช่
เป็น feeling แบบชื่อนางในวรรณคดีอะไรอย่างนี้ช่อผกากรอง
อ่าฮะ อ่า
จับจีบนี่น่าจะยากมากนะดูดิ
นี่ ใช่ใช่ใช่
ดูดิ
พอๆกับหาคนมาจีบแป้ง
นี่
ก็มีอยู่ก็ว่าไปก็มีอยู่
อ๋อก็มีอยู่
เอา
หนึ่งสองสาม
อืม อืมอันนี้ถั่วเลยถั่วเต็มเต็มอืมมันคือถั่วที่ทำลูกชุบแต่มาจัดรูปแบบให้มันสวยงามขึ้น
อืม คุณชายหม่องเป็นยังไงบ้างคะ
สวรรค์ จริงชอบมากครับ
<laughs> เออแล้วไพร่บอยล่ะ
นี่
เป็นไพร่ที่ได้กินอาหารชาววัง
นะ
หวานหวานนุ่มๆแล้วก็มีความเป็นถั่วอยู่มันๆอะไรเงี้ยรูปลักษณ์สวยงามด้วยแล้วก็รสชาติดีด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปซีรีส์ต่อไปซีรีส์ขนมหาทานยากขนมในวังอ่ะเดี๋ยวมันลองมาไล่นะอันนี้คือ
ไทยเออ ดาราทอง
ทองอันนี้คือ
สเนชัน
อันนี้
ทองชมพู
ทองชมพูอันนี้
ทองเอกอ่า
อ่า ชิมกันดูขนมเครื่องทองมงคลมงคลในวังนะจ๊ะ
อืม ดาราทองก็ต้องเหมาะกับน้องสิ
อ่า
อ่า
คือด้วยความที่รูปร่างเขาเหมือนมงกุฎอ่ะอ่าแต่จริงๆแล้วเขาชื่อดาราทองแต่อันเนี้ยเราไปเรียกผิดมาตั้งแต่ต้น
นะฮะ
จริงๆดาบมงกุฎคือกาแมใส่เม็ดแตงโมอ่ะ
นี่ดาราทอง
นึกหน้าไม่ออกเลยเนาะ อันนี้นะคะ ดาราทอง
ไง
ชิ้นก็พอดีคำรสชาติก็ไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังแบบกำลังพอดีอ่ะหนูว่าเออมันมันอยู่ยาวๆนั่งกินได้อ่ะ
ครับ
ทองเอกนะคะ
อือฮึ
มีทองอยู่ข้างบนนิดนึง
อืม
ครับ
มันหนึบขึ้น แต่ไม่ถึงขั้นโมจินะ มันมีความหนึบบางกว่าโมจินิดนึง แต่ว่าเคี้ยวแล้วมันอะ
อืม
แล้วหวานกำลังพอดี อ่ะ งั้นไปจานต่อไปของขนมในวังและทานหายาก
อ่า
อันนี้ก็คือช่อม่วงแล้วก็
จีบนก
อ่า เป็นของคาวเมนูเดียวของร้านนี้ จีบนกกับช่อม่วงรสชาติจะไม่ต่างกันมากนะครับ คือวัตถุดิบอะไรคล้ายกันเพียงแต่ว่าการทำตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
ก็จะมีความละเอียดละออในแบบของชาววังนิดนึง
อืม
ฉันให้จีบนกเธอว่าเธอไม่มีคนมาจีบ อ๋อ
แล้วเธอให้จีบนกฉันก็นกอีกสิ
อ๋อ เอาเถอะ เอาเถอะ อืม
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 นกไหม
อร่อยมาก
อืม อืมกินผักตามเข้าไปนี่วันนี้มันวันฟิน
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรแค่ว่ามันอร่อยมาก
มาถึงเมนูน้ำกันบ้างครับ
ที่นี่คือเมนูทับทิมสยามนะครับก็น่าจะเป็นชาเขียวมิกกับ
ทับทิม
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
ก็เหมือนชาไข่มุกอะนะ
<laughs> นะ
แต่มันเป็นทับทิมอ่า
เอ
อืม
อ
อืม
อืมถ้าชอบกินชาเขียวก็อร่อยอยู่แล้วอร่อยอร่อย
อันนี้เป็น signature เลยนั่นก็คือทองรันจวนนั่นเองที่เป็นทองรันจวนก็น่าจะเป็นเพราะว่ามีทองแปะมาด้วยแล้วก็
อือหือ มี
เอ่อขนมที่เป็นแบบมงคล
ขนม
ทองเอก
ทองเอกกับเสน่ห์จันทร์
ทองเอก
เสน่ห์จันทร์
อ่าแล้วข้างล่างก็เป็นชาไทย
อ่า ลองชิมดูเป็นไงบ้าง
แน่ รสชาติกลิ่นชามันชัด
อืม
อืม
แต่ไม่ได้หวานมาก
คือถ้ามาก็คือสั่งหวานปกติได้เลย ไม่ต้องสั่งหวานน้อย
อืมค่ะ
อ่าชื่อเหมือนชื่อร้านเลยครับแต่นี่เป็นชารันจวน
เนาะ อือหือ เป็นไงบ้าง
หอมสดชื่นก็คือกลิ่นหอม
อืม
อืมมีขนมจันอยู่ไงมันอยู่ในน้ำบนน้ำแข็งไง มันก็จะแบบไม่เหนียวแล้วมันก็จะแข็งมันแบบกรุบๆหน่อยๆคือแบบมันแข็งตัว
อืม
อันนี้ธรรมดา basic เลย อเมริกาโน่
แต่ที่นี่เขามีลายกาแฟด้วยนะอืม
อืม
เมล็ดดี พี่ว่าไม่แพ้ร้าน specialty เลยแหละ
จะไปแพ้ได้ยังไงล่ะคะในเมื่อแบบบาริสต้าเขาจบมาจากเลอกระดองเบอร์
อ๋
อ๋อเหรอ อ๋อ
อย่า
อ
โอเค มีหน้าเมล็ดเรื่องมาดี มันเป็นประมาณคั่วกลางอะรสมันจะไม่ไม่ขมมาก ขมขมนิดๆ เปรี้ยวหน่อย
โอ้เมนูน่าทานเยอะมากแต่เผอิญเราเรากินไม่ไหวหรอก
ๆ แต่ว่าเมนูต่อไป พี่บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ และที่พิเศษสุดๆครับ ก็คือเมนูเหมันรันจวนเป็นไอศครีม
สามลูก
แล้วก็เสิร์ฟกับท็อปปิ้งขนมไทย แต่ว่า present ให้มันดูเย็นฉ่ำขึ้นด้วยไดไอซ์อ่า
อ่า มันแปลว่าอะไรพี่เห็นมันรันจวน
อ่า
ก็แบบหน้าหนาวเหงาจัง
อันนี้ก็
อันนี้อะไรครับ
อ่าเหงาสามฤดู
<laughs>
อ่า
อ่ะสามรสที่เราเลือกมาวันนี้มีอะไรบ้างแป้ง
มีรสทุเรียนค่ะอันนี้ทุเรียนแล้วก็มีเอ่ออัญชันมะนาวอ่าแล้วก็เป็นนี่แปลกมากข้าวหลามหนองมน
อืม อันนี้
อืม
บ้า
ฉันเลือกข้าวหลามหนองมนอยู่แล้วเพราะฉันกลัวทุเรียน
อ่าอ่า อ่าได้ได้อ่าเอาเรื่องไอติมก่อนแล้วกันอ่าข้าวหลามอึ๊บ
อืม
อ่า
มันไม่ได้เป็นรสชาติแบบข้าวหลามชัดถึงขนาดนั้นมันยังคงมีความเป็นรสชาติของไอติมอยู่
สิ่งที่พิเศษก็คือมันมี texture ให้เคี้ยวกรุบๆเหมือนเม็ดข้าวเล็กๆอ่ะให้เรารู้สึกถึงความเป็นข้าวหลาม
คืออันนี้เหมือนเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงกันนะ
มะนาวช่วยทุกอย่างตัดความหวานมีความเปรี้ยวมาปนทำให้แต่ละเมนูกับขนมหวานอ่ะมันกินอร่อยขึ้นอ่ะพี่กินทุเรียนเองถ้าเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนนะเราว่าดีกว่ากินทุเรียนจริงๆอีกอ่ะเพราะนี่มันคือทุเรียนที่เย็นฉ่ำรสชาติทุเรียนออกชัด
อืม
อือฮึ
ๆแล้วแบบนวลกำลังดีแต่จริงๆมันมีหลายรสมากนะมีช็อกโกแลตมีอะไรอย่างนี้อันนี้คือที่เราเลือกมา
อ๋อนี่เราเลือกมา บ่ายๆเนาะมากลุ่มแก๊งห้าหกคนถ้วยเดียวอยู่จริงๆเมนูเดียวก็คุ้มแล้วนะ
ใช่
มีครบทุกอย่าง
ถึงได้บอกไงเหมันรันจวน
เออ
อ่าหน้าหนาวที่คิดถึงอ่า
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้มาเลือกเมนูที่เราชอบกันดีกว่า
ยากจังเลยอ่ะ
อ่ะให้เวลา
ขอก่อนเลย
อ่ะเริ่ม
อันแรกเลยครับขนมเหนียวมันกินเพลินๆหน่อยกินแล้วมันฉ่ำ
อืม
มีราดอะไรนะ
อยู่อยู่ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือชอบช่อม่วงเพราะว่ามัน
เนาะ
อร่อยหอม
อันนั้นอร่อยมาก
เมนูเดียวที่เป็นของคาวของที่นี่
ครับ
ใช่
แนะนำให้มาลองกันนะครับ
อ่าฮะ
เราชอบขนมชั้นว่ะการออกแบบดีไซน์ให้มันพอดีคำสามารถกินหลายๆชิ้นได้ยิ่งถ้าได้คู่กับกาแฟหรือชาอะไรอย่างเงี้ยเราว่าขนมชั้นคือตัวเลือกที่หนึ่งในใจเรา
สำหรับหญิงนะคะขนมใส่ไส้คือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมใส่ไส้เลยคือพอลองกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมันอร่อยอร่อยขนาดนั้นมันลบภาพความทรงจำของขนมใส่ไส้ที่เคยกินมาหมดเลยไม่เคยกินขนมใส่ไส้อะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน
อ่ะ อือฮึ
หยุมหยิบ
ไม่ว่า ไม่ว่าจะกินชิ้นไหนอ่ะ
อืม
กินเดียวกันหมดเลย
ไอ้นี่ก็ยุบไอ้นี่ก็ยุ้ม
สำเนียงกองมาอีกแล้ว
ดังยังไงครับ
ยุบหยุม
อ่ะแล้วถ้าคุณผู้ดูเขาอยากจะมาบ้าง
ที่นี่นะคะเขาก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง สามทุ่ม ส่วนศุกร์เสาร์เนี่ยก็จะปิดช้านิดนึงก็คือ สี่ทุ่มค่ะ
เส้นทางก็มาง่ายครับที่จอดรถสะดวกอยู่ตรงทาวน์อินทาวน์ข้างกับเดอะซีน
ถ้าใครที่ชอบขนมไทยนะต้องมากินและใครที่ไม่เคยกินขนมไทยนะก็ยิ่งต้องมาลอง
ไม่ โอ้
นี่ไงคาเฟ่ขนมไทยร่วมสมัย
ขนม อ่า
คงรสชาติความเป็นไทยทำสดใหม่ทุกวัน
เออ
และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จันโอชาด้วยนะครับก้าวสู่
ตา
สองแสน sub ไปพร้อมๆกัน
ตามช่องทางนี้เลยค่ะซิ่วลง
อ่ะพี่ชี้ขึ้น
ดึงลงทุกอย่างแหละ
เออเหมือนเหมือนซิปอะนะ
เออ
เนี่ยเราอ่ะกำลังจะปิดดีๆโอ้โห
อ๋อเหรอโอเคโอเค
เอาละค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากร้านหอมรัญจวนนะคะแล้วก็ฝากมันส์คือแป้งจันโอชาของเราด้วย
โอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยมันร้านอร่อยจริงว่ะเราพูดจริงโคตรอร่อยเลย
อืมเพลินเพลินเพลิน
ใช่สิ ไม่หยุดเลย
มันคือแป้ง